เปิดประวัติ LISA วง BLACKPINK สาวน้อยมหัศจรรย์จอมทำลายสถิติ เรียกว่าเป็นสาวไทยที่ปังไม่หยุดจริงๆนะครับสำหรับ LISA สมาชิกวง BLACKPINK หลังสร้างสถิติใหม่จากโซโล่เพลง LALISA ให้กลายเป็นซิงเกิลที่มียอดวิวทะลุ หกร้อย ล้านวิว ได้เร็วที่สุดในกลุ่มศิลปินหญิงเคป๊อปไม่เพียงเท่านั้นก่อนหน้านี้ LISA ยังทำลายสถิติ หกร้อย ล้านวิวด้วยมิวสิกวิดีโอเพลง Money อีกด้วย แต่กว่าที่สาว LISA จะมายืนอยู่ในจุดนี้ได้ เธอยังต้องฝ่าฟันอุปสรรคและบททดสอบนับไม่ถ้วนวันนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้กันครับ LISA มีชื่อจริงว่าลาลิสามโนบาล เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มีภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย โดยใช้ชื่อเดิมที่หลายคนอาจไม่คุ้นหูว่าปานปียา พร้อมชื่อเล่นดั้งเดิมของเธอที่เป็นไวรัลว่าป๊อกแป๊กก่อนเปลี่ยนเป็นลลิตในเวลาต่อมา ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดห้า เซนติเมตร กรุ๊ปเลือดโอ สามารถพูดได้ถึง ห้า ภาษาด้วยกัน ได้แก่เกาหลี อังกฤษ ญี่ปุ่น ไทย และภาษาจีน หากจะพูดว่า LISA คือเด็กที่อยู่กับสายทางดนตรี และการเต้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คงไม่ผิดนัก เพราะเมื่อ LISA อายุได้ สี่ ปีก็เริ่มฝึกเต้น และร่วมลงแข่งขันในโครงการ To Be Number One ทั้งยังเป็นหนึ่งในสมาชิกของ Visa Crew ทีมนักเต้นที่มีสมาชิกทั้งหมด สิบเอ็ด คน ซึ่งหนึ่งสมาชิกของทีมเต้นนี้คือแบมแบมกันพิมุกภูวกุล อดีตหนึ่งในสมาชิกของวง ก็อตเซเว่น อีกด้วย ก่อนที่ในปี สองพันสิบ ชีวิตของเธอจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อค่าย วาย จี Entertainment จากประเทศเกาหลีใต้ ได้บินลัดฟ้ามาเปิดออดิชั่นที่เมืองไทย ซึ่ง LISA ก็เป็นคนเดียวที่ผ่านการออดิชั่นมาได้ และได้เข้าเป็นศิลปินฝึกหัดของค่ายเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งในฐานะศิลปินฝึกหัดของค่ายดัง ที่ต้องอดทนเรียนรู้ทักษะใหม่ๆอยู่เสมอ จนในปี สองพันสิบสอง วาย จี อัปโหลดวิดีโอการเต้นของเธอลงบน YouTube ในคลิปที่ชื่อว่า Who That ต่อมาในปี สองพันสิบสาม LISA ยังได้ไปร่วมเล่น เอ็ม วี ของรุ่นพี่แทยัง วง Big Bang ในเพลง ลิงกาลิก้าอีกด้วยหลังจากได้รับการฝึกฝนเป็นเวลา ห้า ปี LISA ได้เป็นหนึ่งในสมาชิกวง BLACKPINK มีสมาชิกด้วยกันทั้งหมด สี่ คน ได้แก่จีซู เจนี่ โรเซ่ และ LISA โดย LISA รับหน้าที่เป็นแรปเปอร์และเมนนักเต้น พร้อมเปิดตัวด้วยเพลง Whistle และ Boombayah จนคว้ารางวัล Asia Artist Award ในปีนั้น จวบจนตอนนี้หลังจากการเดบิวต์ของวงมา สาวๆวง BLACKPINK ก็ยังคงสร้างปรากฏการณ์และสถิติใหม่ๆ ให้กับวงการเคป๊อปอยู่เสมอ และไม่เพียงแค่ประสบความสำเร็จในนามของศิลปินเท่านั้น หาก LISA ยังประสบความสำเร็จอย่างถึงที่สุดในจักรวาลแฟชั่นและจิวเวลรี่ระดับโลก ในฐานะ brand ambassador แฟชั่นระดับโลก อย่างซีลิน และบูการี ซึ่งทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวในแฟชั่นทั้งสองแบรนด์ก็สามารถสร้างปรากฏการณ์ได้ทุกครั้ง ถึงแม้ว่าเส้นทางในวันนี้ของ LISA BLACKPINK จะดูเหมือน perfect สมบูรณ์แบบ แต่ในระหว่างทางก็มีกระแสแอนตี้จากคนเกาหลีไม่น้อย คลิปต่างๆของ LISA ก็โดนการกด dislike เป็นจำนวนมาก แต่เธอก็สามารถผ่านมันไปได้ทุกครั้ง หนึ่งในกระแสแอนตี้ของ LISA ที่เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา เมื่อลิซ่าถูกคอมเมนต์วิจารณ์เรื่องหน้าสด เพราะในรายการ Real Man มีกฎว่าห้ามแต่งหน้า จนเกิดแฮชแท็ก Respect Lisa กันเลยทีเดียวครับ